ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2565 คู่มวยก็มีดังนี้ เปิดหัวคู่ที่ 1 นี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าวันผู้ใหญ่เกียรติวินัยจะพบกับศักนาคาอบจนครพนม หรือเจ้าสังทองมทัศนัยเดิม มวยคู่นี้ ผมยังดูว่าเจ้าวันผู้ใหญ่เกียรติวินัยนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะเตะต่อยจังหวะ อาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็ว อาวุธหนักแรงอาวุธจุกจิกอาวุธที่รวดเร็วกว่าเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าน่าจะชนะเจ้าศักนาคาอบจนครพนมที่ดูว่าเป็นมวย มีหมัดมีศอก ลูกบูลูกสู้ดี แต่ยังดูว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งและความเป็นมวยนี้จะน้อยกว่า จึงให้เจ้าวันผู้ใหญ่เกียรติวินัยนี้น่าจะเอาชนะได้ เดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมน จะพบกับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัย จะชกกันในพิกัด 120 ปอนด์มวยคู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่อง เหลี่ยมเชิงที่ดีกว่าอาวุธที่หลากหลายกว่าเพราะดูว่าเจ้าเพชรสังวานสสมานกาเมนนี้เป็นมวยเข่าดันหน้าดันแทงเสียบเข่าปั้มตีแต่ยังดูว่าเป็นมวยที่ออกอาวุธช้า ปลายๆนี้มียุบมีย่น จึงให้เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนี้น่าจะเอาชนะได้ เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าก้าผจญลูกบ้านใหญ่ จะพบกับสุดหล่อซจโต้งปาจีน คู่นี้จะชกกันในพิกัด 113 ปอนด์มวยคู่นี้ ผมยังดูว่าเจ้าสุดหล่อสจโต้งปาจีนนี้เป็นมวยในเครือผู้จัด เป็นมวยที่บรรยากาศน่าเสือดีกว่า น่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีมีหมัดมีศอกเสริม เข่าแหลมแทงเก็บ น่าจะเดินปั้มตีเอาชนะเจ้าก้าวผจญลูกบ้านใหญ่ที่ดูว่าเป็นมวย มีหมัดมีศอกมีเข่าปั้มตีแต่ยังดูว่าบรรยากาศจะเป็นรองหน้าเสือจะเป็นรองจึงให้เจ้าสุดหล่อซจโต้งปาจีนนี้น่าจะใช้ลูกเข่าปั้มตีเอาชนะได้ มาถึงคู่ที่ 4 คู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชร69สุราช หรือเจ้าเพชรพลันชัยจะพบกับเพชรโฟกัสแอดสันปาตอง คู่นี้จะชกกันในพิกัด 127 ปอนด์มวยคู่นี้ ผมยังดูว่าเจ้าเพชร69 หรือเจ้าเพชรพลันชัยนี้น่าจะใช้ลูก เขาปั้มตีมีแข้ง เขาโดนแทงมีหมัดมีศอก อาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่อง น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรโฟกัสแอดสันปาตองที่รู้ว่าเป็นมวย จังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีคอยเก็บคอยกันคอยโต้แต่ยังดูว่าโดนหนักๆนะโดนหนักๆนี้มักจะยอมอยู่เสมอ ปลายๆนี้ก็มียุบมีย่นจึงให้เจ้าเพชร69 น่าจะใช้ลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้ ลูกเข่าปั้มตีเอาชนะได้ มวยชอบ 80% เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยคู่ที่ 2 และมวยชอบ 90%เจ้าเพชร69 คู่ที่ 4